พี่น้องพี่น้องเบิ่ง ยายศิริพรเลิกมาคืออยากกินข้าวโพดพี่น้องจ้า <laughs> บ้านเมืองไทย กินข้าวโพดกำลังกันกำลังปลูกได้กินนะพี่น้องอะ แต่ที่ฝรั่งเศสได้กินข้าวโพดกระป๋องเลยจ้ะเด้อ อืม แซ่บอยู่เด้อ <laughs> แก้ขัดได้อยู่ ชอบกินข้าวโพดจ้ะ ตอนนี้เป็นเวลา เกือบห้าทุ่มพี่น้อง เลิกงานมาดึก คืออยากกิน บ่ให้เห็นหน้าเลยจ้ะเด้อ ฟังเอาโลด <laughs> โพดกระป๋อง เลิกงานมาโซม อืม แซ่บบ่ ซื้อมาใส่ช่องแข็งเออซื้อมาไว้พี่น้อง อืม ไม่เอิ้น ซื้อมาไว้ก็ไม่อยากกินนะมาเปิด แซ่บเลยหวานหวาน เขาทายอยู่จ้ะ อืมมา เขาทายพี่น้อง เอาเดิมไหม แก้ขัดได้อยู่เอาซะเมียจ้ะไป กินกับพวกกับป๋องแล้วจ้ะนะ